หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดูน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
แพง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 
การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ มาขับร้องในโชว์โชว์นี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจากจังหวัดศรีสะเกษ
เพิ่นขึ้นครูกันติ เออสวัสดีค่ะ
ลงมาแล้ว
เออ
ไอไอแล้ว
เออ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  เออ เออ เออ
รับนวดหอมนวดเอา อยู่จับกับความหายเหย ยากลมช่วยพัด
สวัสดีพระเอกต้นครับ
ห้าย
ครับช่องไหนนี่
ปราสาทหมอ
อันนี้ช่องน้องเบียร์ครับ
ทอง
อันนี้ช่องเซบี้ครับ
ตั้ง
เอ
ครับ
ตระการ
อ
สุดยอดเลยครับ
หาประการเหลือ
เพื่อลูกก็เต่าละเพื่อลูกก็เต่า
ครับ
คนใดสาลือ
โอ้สอนมาไล่ครับ
อ่านขายฮอดเม็ด
ปาด
บอกให้เสือคน
กำลังใจ พ่อโจแม่นุช
เสียงซอด
กำลังใจ พ่อไพศาลกำลังใจแม่สุภาวดี
ใต้
กำลังใจจากเกาหลีใต
เมืองลี จังหวัดแตงไทย
้
นำมาโชว์ให้ในมวน
อีหลาโซเฟียครับ
สี สะเกตเพชรบาดแพ้
ฝรั่งหน่อยฝรั่งน้อย
ขอเชิญชวน มิตรหมอแค้นแฟนไก่ไกล
เอาแม่คลิปเลี้ยวแม่ แม่
ขอให้ได้หัวยิ่งเต๋อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
มาไล่แม่ มาแล้วอีหลามาแล้ว
โอ้กินข้าวอิ่มได้ป่ะ
แล้วเขายัง ที่นี่สูงขึ้นมาที่รอเป็นสาวขึ้นมา
เปิดได้ปะล่ะเปิดได้ พอบี้พอมีมือเปิดดึงให้แล้ว สองกล่องครับ เอา มันนี่พอกันใช้ที่โมมามันนี่ พอกันใช้ที่โมมา
คลิปสุดท้ายของมือนี่ครับ จะได้พักแล้วไง
โอ้ยลืมลูกลืมเต่าแล้ว
ไม่ได้จะไปแต่งหน้าเพิ่มขึ้นฉากแรกเนี่ย พร้อมกัน ฉากหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นฉากหนึ่งเหมือนเดิมสัญญาวันนี้จะไม่เหยียบหางค่ะแม่
บ่ได้มีการเหยียบหางกันเกิดขึ้น
บอ บอรับทราบแล้ว ว่าสิไปยุ่งเพิ่นเนาะเอาลงไปเอาตีพลา
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
มาหน่อยแม่ฟังอยู่เด้อเป๊ะเด้อหมู่บ้าน
อ่า
ใช่กลับมาไงขึ้นฉากแรก ผมก็เป็นเอ่อ ปทุมมา
โอ้ยเดี๋ยวปิดรถก่อนพี่น้องครับ โอ้ย ปิดรถกันนะแป๊บหนึ่งเด้อ คุณแม่สุภาพกับพ่อสบายครับ กินยานอน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอกราบขอบคุณจากใจนะครับเจ้าภาพจากทุกสถานที่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความรักความเมตตาของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตลอดมา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
ว่าน้องจะขึ้นแล้วครับ น้องลงมาคอยถ่ายเด้อ
อ๋อได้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 
เหมือนเดิม
มันมาลง
ฟังฟังครับ เอ้า ว่าถึงเพลงบอสโจเนี่ยเพิ่นสิปล่อยเมื่อไหร่ก่อน
วันที่สองครับ
อ่า
วันที่สอง มีนาคมนี้นะครับ
ครับ
ฮักน้องในสองเมา กับรับชมทั่วโลกทั้งช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ
ครับ
ฝากพี่น้องเข้าไปชมไปแชร์ไปเชียร์ไปคอมเมนต์กันหลายๆนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ปล่อย teaser ไปแล้ว
ครับ เออ
อยากปล่อยเพลงไปแล้วไม่เป็นไร
ไปแม่ไปแม่สิกลับแล้ว
ครับบอกว่าอะไรก็รถเป็นชิปเลยจอดกันนะ งานป้าย งานป้ายมา งานงานป้ายไปโอเค
อาบน้ำเย็นยามเก้าโมงเช้า แต่ก็แม่เรียน
ไปเขาก็เลิกกันใจก็ผิดปกแบบ
เสียงหัวไหม
แม่จะบอกว่าเป็นระยะแต่ อันนี้อันนั้นบ่อาบเลือดที่สุดบ่ซักแม่ไปก็บ่แก่ แม่แต่สุดนี่แม่
เป็นที่ เป็นที่มาของคำว่า งานป้าย งานป้ายจริงๆใครจะเอฟต่อนะคะเชิญได้เลยนะคะ
ใครจะเอฟต่อนะคะ งานยุทธค่ะ
จากหกร้อยเก้าสิบตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ใส่ครั้งเดียวค่ะ
ใส่ครั้งเดียว
ยังไม่ซักด้วย ไม่เชื่อดูในคลิปได้ ว่าไปนะถ้ามีคนทักมาซื้อนะ เออ ห้าร้อยสี่สิบขาย ขายแบบไม่ซักนี่แหละขายแบบคุย
สงสารคนใส่ในตอนในถอ
ซักก่อนใส่ตัวสู
เออกับสงสารคนใส่ตอนในถอ
จักแล้วก็นึกว่ามันเป็นวิธีการใช้
เอาไปอยู่อยู่กับน้ำกับพ่อ
วิธีการใช้ที่ถูกต้องเหรอ มันย้อนลงน้ำแล้วก็ย้ำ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 จิ้มแล้วก็ใส่เลยเหรอ
ใช้แบบเปียกย้อนๆน้ำปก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 
วันนี้ลูกถ่วงเป็นตาสร้าง พี่น้อง
เดี๋ยวก็ขึ้นทุกมือเลย
เดี๋ยวก็ขึ้นสูง นี่หน่อยนี่นะคะจะเรียกว่า
เว้นวันวันวันแล้วตอนนี้หนาวเย็นแล้วเนี่ย
คือคนที่ตกเย็นป่ายโอ้ยป่ายโอ้ย
นี่เป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับนี่ แล้วอีกไปมาถอดไปใน หัวรอกัน
ย่านคนบ่เสียมาซื้อใหม่เนาะ ไม่พี่น้องไปไว้ต้องเต็ม เราสร้างมา ลดลงมาอยู่
เอาขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
ผมนี่ล่ะพี่ย่างนี่สนุกมาดิ
เอาเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวครับพี่น้องครับ
ผมจริงไม่จับตา
จริงค่ะแต่ว่าไม่ใช่ผมเราค่ะ ของแท้ของแท้
เปลี่ยนเกิบกันบ่ลูก
อ๋อเขาเป็นน้ำหอมเป็นน้ำเกลือ
เปลี่ยนเปลี่ยนเกิบกันแม่ เปลี่ยนเกิบบูดคือกันเนี่ยล่ะ อันนั้นก็บูดไหมอันนี้ก็บูดไหม
อันนี้กระโบนอันนั้นกระโบน
เออก็คือกันหมดเลย
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องครับ
เอาเจ้ากันว่าอย่าง
แอบซ่องหน้าไปที่ละ
ล่าสุดมาว่า
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาบูดแบบนี้มา
ว่าเอาบูดเลยเดี๋ยวไปเอาบูดดีว่า
เฮ้ย
พี่นะคะ
เอาว่าเอาบูดมา
นี่ใครเก็บเป็นลูกสาวอีกแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ